เมื่อผู้สาวอยากกินปิ้งย่างก็พามาจัดร้าน Nice to Meet You ที่เปิดสาขาใหม่ที่ central westville กันครับ ปิ้งย่างเกาหลีอันดับหนึ่งในใจ ไอเราก็มากินวันแรกซะด้วยสิ เมื่อเข้ามาก็ทนหิวไม่ไหวสั่งเซตหมูสองเซตไปเลยสิครับ มาแล้วหมูสามชั้น กินร้านไหนก็ไม่เท่ามากินร้านนี้ ซุปกิมจิร้อนๆจับแชร์หูทำใหม่จานต่อจาน ไข่ตุ๋นชีสแค่วางที่โต๊ะก็หอมแล้ว ชีสยืดๆกินไปฟินไป บิบิมบับจัดมาร้อนๆ ทีนี้ก็เป็นเชฟไปเลยสิครับคลุกไปหอมไปเครื่องแน่นสมราคาอร่อยมาก หอยแครงซีอิ๊วเกาหลี มาเนื้อดีทุกตัวเลยไม่มีเละ ทานไปจิบน้ำชาเบาๆ ผู้สาวฟินเลยทีนี้ ต่อด้วยปูดองซีอิ๊วเกาหลี แกะมาพร้อมทาน อร่อยและสะดวกสุดๆเลย เนื้อเน้นๆ ตักเข้าปากได้เลย เนื้อหมูก็ฟินอยู่แล้ว แต่ถ้าเอามาจิ้มกับซอสปลาร้าเกาหลี ฟินที่สุดแล้วนาทีนี้ทำให้นัวได้ทุกเมนูจริง ๆ ครับ ปิดท้ายด้วยเนื้อซุกี้ยากิวากิว เอ ไฟ เนื้อคือละมุนอร่อยมาก สาขานี้เป็น pet friendly ด้านหน้าร้านสามารถพาสัตว์เลี้ยงมานั่งทานอาหารได้ด้วยนะครับ